สวัสดีครับผมวันนี้เนี่ยผมพาทุกคนมาอยู่ในเกม ROV นะครับผมซึ่งผมจะพาทุกคนมาเล่นลอเรียวนะครับผม skin ใหม่ที่ผมเพิ่งได้มาเนี่ย Divine Gaze อย่างสวยอ่ะโอ้โห เปิดมาก็ค้างเลยเว้ย ผมเพิ่งแลกมาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านมาหลายวันละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skin เดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยครับผม
อะไรใครพูดอะไรพี่ก็ไม่ฟังน้องไม่ชอบคนทะเลแต่เธอบอกชอบคน
โอ้โห ลอเรียว skin เหมือนกันเข้าไปอีก เราต้องมาจัดการมันเทพีแห่งดวงดาวต้องมีแค่เราคนเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าให้คนอื่นมาปลอมแปลงเป็นเราได้ ใช่ เมดแฟด <laughs> โอเค เหมือนเสียงมันจะดังไปหรือเปล่าแต่คนได้ยินเสียงผมชัดนะ ก็นะ ก็นั่นแหละผมไม่รู้หรอก เฮ้ย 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ขอเคลียร์คลิปก่อน ใจเย็น skill สองยังไม่มา ยังวิบวับไม่ได้ รู้สึกว่าเลนล่างเขาจะเริ่มบวกกันนัวเนียแล้วนะ ลงไปดูเขาหน่อยสิเอ้ย เช้าแล้วรู้สึกว่านกมันเริ่มเยอะ แต่ก็ช่างมันเถอะ นี่รอเลี้ยววิบวับวิบวับ โอ้ยย้อนย้อนย้อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่า อ่า อยู่ในพุ่มเหรอ อยู่ในพุ่มเหรอ อุ้ยอุ้ยอมเก่ง อุ้ยโอ้โห โอ้โห มันปล่อยตรงนี้ ปล่อยตรงนี้ ระวัง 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 เพื่อน ระวัง ระวัง วิบวับ วิบวับ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าวงใครเป็นวงใคร ตอนตอนมีอันติเนาะ อ่ะย้อน ย้อน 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 ใจรมรมอ่ะสิบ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 น้อยสิบน้อยสิบน้อยเพื่อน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 มาเอาเพื่อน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 มาเฟิร์สเนี่ยเฟิร์สเนี่ยเฟิร์ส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 สวย ได้แล้วนะครับผมหนึ่งคิว กลับเลนก่อนรู้สึกว่าแช่นานละ คลิปมัน รู้สึกว่าจะเข้ามาลึกแล้วนะโอเคเคลียร์หน่อยแล้วกัน แล้วค่อยกลับลงไปใหม่ อืม อืม เลนบนไอริเกิดแล้ว ขอไปเติมมานาก่อนจะได้มาบวกยาวๆนะครับ เอ้ยอยู่นี่สามตัวสามตัวสามตัวเอ้ย ยังยังแค่สกิดสกิด
Hello, motherfucker.
เอ้ยลอยมาแล้วลอยมาแล้วโอ้ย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 เออตาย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 ไม่รอด เอาล่ะเพื่อนๆเรามาช่วยละ โอเคมันหายไปไหนกันหมด เอาคลิปก่อนละกันเออย้อนอยู่นี่ย้อนอยู่นี่ย้อนยังอยู่นะ ลินดิสฝากฝากฝากเคลียร์กลางหน่อย ขอยืนล่างยาวๆสักแป๊บหนึ่งอืมจูดยอน เออเราเลี้ยวฝั่งมันยังฆ่าใครไม่ได้นะครับผมเอามายืนทำอะไรนี่ยืนทำอะไรนี่โอ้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 เอากิ้งมาเอากิ้งมากิ้งมาสวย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 โจ๊กเกอร์สวย ได้ซิปนะครับผม ดีละได้แทงจะได้ไม่มีตัวยืนเนาะ เอาเราเลี้ยวอยู่กลางนะ อยู่กลางอยู่กลางเอ๊ส่งนกไปตอดนะครับผมโอ้ย นกมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย เคลียร์เคลียร์ creep ครับ เอาเลือดก่อน เอ้ยเลนบนรู้สึกว่าจะนัวเนียแต่ว่า ยังไงดีเรา <laughs> ไปช่วยหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันจะตีป้อมบนนะครับ
There will always be a way.
ตายเรียบเลยบน เงียบกริบ เราเลี้ยวลงไปล่างละเราเลี้ยวลงไปกลางละไม่ใช่ล่างสิ เอาจะให้บัฟเราเหรอ ดินดิส
Be humble.
เราเลี้ยวมันต้องมีบัฟไง จะให้บัฟก็ไม่บอกเธอ
Light the way for me.
เอ้ย ลงไปดูล่างดีกว่า รู้สึกว่าล่างจะนัวเนียกันนะครับผมโอ้ลอยมาละลอยมาละลอยมาอีกละอ่ะลอยมาอีกลอยมาอีกลอยมาอีกอย่างนี้ลอยมาอีกอย่างนี้ยังไงเอาตัวไหนเอาตัวไหนก่อนเอาตัวไหนก่อนซิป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 เอาซิปเอาซิปเอาซิปสวยลินดิส ต่อไปไอ้ฟาร์มมาเอาฟาร์ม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 สวย shutdown นะครับ ต่อไป รอเลี้ยวรอเลี้ยวรอเลี้ยวตัวปลอมรอเลี้ยวตัวปลอมตีตีทุกคนตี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 สวย double kill ฮะเคลียร์ creep แล้วตีป้อมเคลียร์ creep แล้วตีป้อมเพื่อน ตีป้อมเลย เฮ้ย ตีป้อม อ่ายอนยังอยู่ให้โอกาสหนีนะ หนีไม่รอดเท่ากับตายนะ ให้วิ่งวิ่งวิ่งเออสวยรอดไปอ่าซิปเกิดพอดีซิปเกิดพอดีเปิด ulti ไปดิมา มามาดีซิปมาดีซิปเอาแทงก่อนก็ได้เอ้ยลอยมาจากไหนเนี่ยลอยมาจากไหนเนี่ยโอ้โห ชื่ออะไรวะเอาอี อ่ะเอายอนยอนห้าวเหรอห้าวเหรอเดินมาเดินมาห้าวเหรอสวย ultimate ไป ตายนะครับ โอ้โหบนโดนละบนโดนละฟาร์มฟาร์มมามาช่วยเพื่อน ไปไปไปตีตีตีโอ้โหสี่ตัวสี่ตัวเลยนะครับผม มารอเลี้ยวมารอเลี้ยวรอเลี้ยวมารอเลี้ยวมารอเลี้ยวมาอุ้ยยัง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 โอ้โหโอ้โหเยอะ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 โอ้ ตาย ยังไม่ทันได้โชว์อะไรเลยตายละ โอ้ ไอรี่ตายอีกละ เคลียร์กลางก่อนละกันยังไม่ลงไป ขอขอขอเอาเวลก่อน กวางด้านล่างเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ โอ้นี่มันเอามังกรกันอยู่ลินดิสลินดิสมาลินดิสได้นะนี่ได้นะนี่ซิปนี่ได้นะนี่ได้นะนี่อ่ะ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 ฟิกฟิกฟิกสวย ได้หนึ่งคิว ฮ่า ไปเคลียร์ล่างก่อน อือฮึอือฮึ เอ้ยกลางนัวเนียกันอีกละ นัวเนียกันเก่งเกินอ้าวรอเลี้ยวนี่ว่ะรอเลี้ยวยังไงจ๊ะรอเลี้ยวเปิดตีไปแล้วโอ้โห มายอนยอนได้ข่าวว่าห้าวได้ข่าวว่าห้าวไอริไอริเอาไอริไอริสวย อืม เคลียร์คลิปไปก่อน เอ้ยทำไมคลิปมันมาเยอะจังเลยเนี่ย มากันติดๆเลยนะครับ เอ้ยให้โอกาสหนีนะไอ้อ้วน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมานี่วาร์ปโชว์ไปหนึ่งหนึ่ง step นะครับ เฮ้ยเผลอแวบเดียวโอ้โห มากันเป็นขโยงเลยนะครับอยู่ในปากไอ้ซิปนะนั่นไงนั่นไงมาละนั่นไงหมาดิหมาดิเคยกลัวไหมล่ะเคยกลัวไหมล่ะเอ้ยเอ้ยอะไรนี่รอเลี้ยวอะไรนี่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 แม่อยากหนึ่งหนึ่งอยากหนึ่งหนึ่งอยากวัดความสามารถเป็นไงล่ะเฮ้ยอย่าอย่าอุ้ยอย่าอย่าอย่านะอย่านะ โอ้โห เกือบแล้วไหมล่ะ แม่เราเลี้ยวอยากวัดความสามารถอย่าหาทำนะ อย่าหาอย่าหาทำกับผมนะ อืมแค่นั้นแหละ นี่โชว์ท่าเต้นเป็นหนึ่ง step รอเลี้ยวมันอยู่กลางนะทุกคน มาเอามันมา มาลิลลี่ตามมานี่มาดิ มาดิอยากจะเอาอีกสักรอบไหมล่ะอืมยังยังยังอุ้ยเดี๋ยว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 ค่อนข้างแรงค่อนข้างแรงมันอะแรงอุ้ย ได้หนึ่งคิวได้รอเลี้ยวหนึ่งคิว อ่าเลี้ยวมาตามไป ยังยังยังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนซิปด้านหลังซิปด้านหลัง ตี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 อืมมันหนีรอดไปได้นะครับ ตีป้อมก่อนตีป้อมตีป้อมตีป้อม ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเพื่อนเพื่อนคีบเข้าแล้วอ่าตีป้อมอ่าอันตีมาแล้วนะอันตีมาแล้วนะซิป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 สวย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 อุ้ยอุ้ยยังยังโอ้โหโอ้โหแรงโอ้โหแรงโอ้โหแรงถอยก่อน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 เกือบตายเกือบตายถอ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 ยไม่ไหวเด้อไม่ไหวเด้อเออเยเยเยเอาอีกนี่มันยังไงวะเนี่ย หืม หืมยังไงยังไงหมานี่หมาสวยชัดดาว แม่ให้โอกาสรอด แล้วยังจะ ยังจะตามมานะครับผมห้าวไงนี่เปิดอันตีว้าไปหนึ่งทีเป็นไงล่ะ โคตรสวยเทพีแห่งดวงดาวนะครับผม ว้า ไม่ธรรมดานะเนี่ย เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ยรู้สึกว่าแมปมันจะเงียบเหงาไปสักพักเอ้ยมาซุ่มอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมา เฮ้ย เงียบเกินไปแล้วนะไม่คิดจะบวกกันหน่อยเหรอ ไงจ๊ะ ไงจ๊ะนี่เอาซิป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 เอาซิปเอาซิปเอาซิปซิปอืมมันมีแผนสองว่ะมีการกิ้งหนีไป เดี๋ยวเดี๋ยวซุ่ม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  เราดักตีนะครับผม โอ้โห และไอรีไปคนเดียว แล้วก็โดนลุมนะครับผม แต่ยังรอดมาได้ ดีมาก ทำดี
There will always be another way.
เออ เอามังกรก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ เอามังกรเลย อ่า เอามังกรเสร็จแล้วก็มาเคลียร์กลางนะครับผม แต่รู้สึกว่ามันจะเริ่มมากันเยอะแล้วนะ ตรงกลางเนี่ย อ่า ยังไงเอาอี อย่าพึ่งนะ ตั้ง ตั้งหลักก่อน เดี๋ยวเราจะรอ standby ด้านหลังนะครับผม ให้เพื่อนมันเข้าไปก่อน โอเค เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep ฝั่งมันแยกย้ายแล้วนะ ไปบนสอง ล่างสอง
Look forward.
เฮ้ย creep เข้าแล้ว ตีป้อม ตีป้อม เพื่อนตีป้อม อ้าว มันลอยมาข้างหลัง ลอยมาข้างหลัง เอาอียังไง เอาอียังไง เอาเปล่า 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 เอ้ย ได้ย้อนเฉย ได้ย้อนเฉย จะเอาเอาอี จะได้ย้อน เออ เดี๋ยวนะ ใจเย็นๆ เล่น เล่นเราเรียกต้องใจเย็นนะครับผม เคลียร์ creep ไปก่อนนะ หาฟาร์มตังก่อน ฝั่งมันยังไม่กล้าหรอก เอาดิ ตีป้อมบน ตีป้อมบนครับทุกคน ตีป้อมบน มา มา โถมละ เพื่อนเราโถมละ เพื่อนเราโถมละ เฮ้ย มันอมเพื่อนหนีว่ะซิป สเต็ปมาดี เออ มันลอยมาแล้ว เฮ้ย มันลอยมาแล้วข้างหลัง เอ้ย มา เมียนติ เมียนติ เอ้ย อุ้ย ห้าว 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 เราห้าว เราห้าว ถอย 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 คือผมใช้ skill สองหลบไอ้ skill ของป้อมไม่ได้เลยนะ ผมทำไม่เป็นอะ อยาก อยากจะลองใช้บ้างแต่ว่า <laughs> ใช้ไม่เป็น ฝั่งมันปล่อย Dark Slayer แล้วนะครับผม
There will always be another way.
ก็นะแต่ว่าฝั่งเราก็ standby กันเรียบร้อย อยู่ในพุ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม กำลังดัก แต่ว่าผมเปิดไปละ skill หนึ่ง <laughs> ตอดตอดใส่แท้งไป เอ้ย เฮ้ย แท้งมันอมเพื่อนมามาหรือเปล่า เอ้ย ยัง ยัง กันนะ โอ้ยโอ้ยกิ้งมา กิ้งมา โอ้โอ้โอ้ตาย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 อุ้ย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 ฮะ ฮะโดนอะไรวะ ผมคิดว่าผมน่าจะโดนพลังแฝงนะ อืม แต่ว่าตอนเนี้ยไม่น่าจะรอดแล้วแหละ <laughs> มันโถมกันมาขนาดเนี้ย โอ้โห โอ้โห สเต็ป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ พลิก เกมพลิกนะครับผม ตอนแรกจะชนะ แต่ว่าก็แพ้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมพลาดท่าให้เขา bye bye เพื่อนๆ หลับฝันดีนะครับผม <laughs> ไม่กล้าดู จบ สอง หนึ่ง สวย เราเกิดพอดี อ้ายแพ้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผม การรีวิว skin รอเรียล ดี วาย Grace พาท่าให้ลอเรียวตัวปลอมไป โอ้ อืมหน่อยเลย ไหน สมควรได้อยู่ สเต็ปลอยมาคือแบบสับทีเนาะแรงอยู่ ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าหากใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม นั่นไง เอ็ม วี พี ต้องเป็นของเรา ฝีมือขนาดเนี้ย เนาะ <laughs> แต่ว่าไม่ได้แบกอะไรหรอก ไปหาลาดเขา